สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์กลับมาอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะกลับมาทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ ซึ่งตรงกับวันพุธสีเขียวนั่นเองค่ะเกี่ยวทรัพย์นะวันแห่งโชคลาภค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> และก็วันแห่งความหวังของทุกๆคนนะในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก่อนหน้านี้ป้าหมอได้ลงดวงใครเฮงมีโชคลาภก็ไปติดตามชมเป็นแนวทางนะคะพี่น้องนะ <laughs> แต่ว่า โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมทุกครั้งในคลิปนี้นะคะ <laughs> ไม่ลุ่มหลงมัวเมานะคะพี่น้องนะเอาเป็นแนวทางเท่านั้นสนุกสนุก คลายเครียด ว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็ในคลิปนี้ไม่มีเลขนำโชคนะคะพี่น้องนะเพราะว่าไปอยู่ในดวงใครเฮงซะแล้วนะคะอ่ะมาดูนะคะพี่น้องนะว่าพี่น้องวันอาทิตย์นั้นในวันพรุ่งนี้เป็นยังไงบ้างนะคะทำนายโดยรวมค่ะพี่น้องค่ะอ่าเรื่องการงานเด่นมีอะไรมีการเริ่มต้นงานใหม่นะคะพี่น้องนะโปรเจกต์งานใหม่กิจการใหม่นะบางท่านก็ได้ทำงานนะคะเริ่มต้น ต้นเดือนเลยนะคะคือพี่น้องวันอาทิตย์นะดีขึ้นเนาะแล้วก็มีความรู้สึกว่า เป็นห่วงคนในครอบครัวบุตรหลานอย่างนี้นะคะแล้วก็ปฏิบัติธรรมหาความรู้ใส่ตนเองในวันพรุ่งนี้สงสัยพี่น้องวันอาทิตย์ถูกหวยนะคะถูกลอตเตอรี่แล้วก็ไปทำบุญ <laughs> แล้วก็เข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นพยายามปรับให้เกิดการสมถะสมดุลนะคะตั้งแต่กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปพี่น้องวันอาทิตย์นะถือว่าดีมากๆเลยโดยเฉพาะเรื่องของการงานและกิจการนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะน่าเอาขอให้เป็นแบบนั้นบ้างนะคะพี่น้องวันอาทิตย์นะคะค่ะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษพี่น้องวันอาทิตย์เรื่องอะไรอืมย้ำๆนะคะพี่น้องนะพี่น้องวันอาทิตย์นะครูบาอาจารย์เข้าข้างเนาะอย่างนี้นะคะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอดนะถึงเวลาที่จะ ดี ถึงเวลาที่จะโชคดีนะคะแล้วก็ วางแผนนะคะ อะไรเอาไว้ก็ให้ดำเนินการนะคะจะทำแล้วก็สำเร็จนะคะในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะพี่น้องนะแล้วก็มีความรู้สึกว่าเข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการศาสนาแล้วก็หาความรู้ใส่ตัวเองนะคะดีมากๆเลยค่ะพี่น้องค่ะค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ดีแล้วล่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์นี่ทำนายโดยรวมบอกว่าอุ้ยฉลอง <laughs> ถูกหวยหรือเปล่านี่ป้าหมอจะซื้อสักเก้าบาทสิบบาท <laughs> นะคะฉลองสมรสหรือเปล่าก็สมรสกันไหมวันพุธเนี่ยไม่แน่ใจนะ มีเรื่องที่น่ายินดีนะอาจจะมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนในกรณีที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือรวมถึงคนรักนะคะ แล้วก็พี่น้องวันจันทร์นั้นเนี่ยก็ให้ความรักความอบอุ่นกับบริวารดีมาก แล้วก็ยังคงเหนื่อยอยู่นะคะ พี่น้องนะ ยังคงสะสางงานแล้วก็ทำงานลุยๆ คือพี่น้องวันจันทร์ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะนะ เราก็ดีกว่าไม่มีงานทำนะคะ ทำงานเข้าไปนะอย่างนี้นะ และเงินก็จะเข้ามานะคะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะ อืม แล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อ่า ทักพิเศษว่าหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจันไรไม่มีเทวดาเป่าแตรนะคะ ให้พี่น้องวันจันทร์มีโชคลาภ <laughs> เอาอย่างนี้กันเลยค่ะ เริ่มต้นกรกฎาคมพี่น้องวันจันทร์จะโชคดี ด้วยบุญกุศลที่ทำมาก่อนหน้านี้สาธุ นะ ไม่มีอะไรค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องวันจันทร์ค่ะ อ่า โอเค ต่อไปมาดูพี่น้องวันอังคารบ้างนะ สำหรับพี่น้องวันอังคารนั้นเนี่ย อุ้ย พี่น้องวันอังคารนะ ดวงใครเองมีโชคลาภป้าหมอดูแล้วนะ มีโชคลาภเข้ามาจริงๆด้วยนะ แล้วก็ในเที่ยวนี้เดอะซันนะคะ มีโชคลาภแบบฟุกๆนะคะ ได้เงินเข้ามานะ ได้โชคจาก คนรักนะ บริวารเกื้อหนุนนะคะ พี่น้องนะ และในวันพรุ่งนี้ยังคงที่จะลุยงานสะสางงานอยู่ และก็ไม่ได้ดังใจกับบริวารหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ยังคงทำงานลุยๆนะคะ แล้วก็ หมายความว่าเราสามารถที่จะจัดการดันไปข้างหน้าอดทน คือพี่น้องวันอังคารนะคะ ดีมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ว่าสำเร็จนะคะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ไพ่ยิปซีทักพิเศษว่าพี่น้องวันอังคารนะคะ เอ่อ มีความรู้สึกว่าจะไปโรงพยาบาลเนาะ ไม่สบายนะ หมอนัดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ระวังเอ็นข้อกระดูกนะคะ แล้วก็โรคเก่าจะกำเริบนะ โรคกระเพาะอาหารอักเสบนะคะ พี่น้องนะ อย่างนี้นะ ช่องท้องนะคะ ไม่ค่อยโอเค ภูมิแพ้ เอ็นข้อกระดูก พี่น้องวันอังคารถึงเวลาที่จะไปหาหมอ พบแพทย์ไม่มีอะไรแล้วค่ะนะ เป็นเรื่องปกตินะ การเกิดแก่เจ็บตาย เพราะฉะนั้นเราต้องทำใจแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี คือพี่น้องวันอังคารค่ะ ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันบ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันนั้นเนี่ย โอ้ยวิตกกังวลครุ่นคิดสงสัยคิดแต่เรื่องหวย <laughs> นะคะ อย่างนี้นะ นะ <laughs> The Moon คือการวิตกกังวลครุ่นคิดปัญหาอุปสรรคเรื่องของการเงิน เรื่องของหนี้สิน เรื่องของพันธะต่างๆนะคะ บางท่านก็มีความรู้สึกว่าในวันที่หนึ่งมีพันธะสัญญากับผู้ที่มีอำนาจมากกว่าเรานะคะ เออ ผู้ที่ถือกฎหมายอย่างนี้ แนะนำค่ะพี่น้องไม่ต้องไปวิตกกังวลค่ะ เราก็จะต้องมีความรู้สึกว่าเรามีสติ สติ นะคะ แล้วมีสติ ปัญญาจะเกิดเราก็จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะแก้ไขได้อย่ามัวแต่กังวลอยู่นะคะ แต่ว่าในวันพรุ่งนี้ปัญหาต่างๆที่ก่อนหน้านี้มีก็จะจัดการได้นะด้วยดาบสมมงกุฎนะคะพี่น้องนะ ถ้ามีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้ที่มีอำนาจนะคะ มากกว่าเรานั้นพี่น้องวันพุธกลางวันก็จะต้องนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวแล้วจะชนะนะคะ อย่าไปต่อกรกับเขานะคะ เพราะว่าเขามีอำนาจเหนือกว่าเรา เขามีดาบอยู่เขาสามารถที่จะฟันเราได้นะคะ พี่น้องนะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไร อืม เห็นไหม สงบสยบความเคลื่อนไหว <laughs> นะคะ สังฆราชเลยเนาะ อ่า แล้วก็ ทำอะไรตัดสินใจอะไรนั้นเนี่ยอย่าใช้อารมณ์ต้องมีข้อมูลนะคะ พี่น้องนะค่ะ แล้วก็พี่น้องวันพุธกลางวันก็ยังมี เอ่อ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ หัวนุ่งหัวหน้าคุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ช่วยเหลืออยู่นะคะ พี่น้องไม่ต้องกังวลค่ะ ค่ะ พี่น้องวันพุธกลางวัน ต่อไปมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ พี่น้องวันพุธกลางคืนบอกว่าในวันพรุ่งนี้โอ้ยขี้เหนียวว่าจะซื้อหวยสักตัวก็กลัวว่าเงิน <laughs> กลัวว่าจะผิดเลยแล้วเงินมันจะออกง่าย <laughs> นะคะ ดีแล้วค่ะนะขี้เหนียวไว้วางแผนจัดการเรื่องการเงินได้เงินเดือนมาปั๊บก็จัดสรรออกเป็นสี่ส่วนโอ้ยหวงแหนว่าอย่างนั้นนะคะ และในวันพรุ่งนี้ก็เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องการศาสนานะคะทำบุญให้ทานนะคะ การศึกษาได้ด้วยสงสัยพาลูกไปโรงเรียนโรงเรียนเปิด <laughs> พี่น้องวันพุธกลางคืนนะคะ แล้วก็ในเรื่องกิจการก็เริ่มตั้งดีนะคะ ในต้นเดือน <coughs> โทษค่ะ กรกฎานี้เลยค่ะ พี่น้องวันพุธกลางคืนดีค่ะ และก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าพี่น้องวันพุธกลางคืนมีโอกาสที่จะขยับขยายในเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะ ที่ทำงานใหม่ไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ อย่างนี้นะ ไม่มีอะไรค่ะพี่น้องค่ะ ดีแล้วค่ะ โอเค ต่อไปมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้า สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ โอ้ยเรื่องงานดีมากเลยค่ะ โชว์เรื่องงานอย่างเดียวเดินทาง ติดต่อเจรจาสำเร็จนะคะ ใครที่ว่างงานอยู่ก็จะได้เริ่มทำงานตั้งแต่วันที่หนึ่งนะคะ กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างตอบโจทย์นะ แต่ว่าอาจจะเดินทางนะคะ แล้วก็มีลูกค้าติดต่อนะคะ ซื้อสินค้าสั่งออเดอร์เข้ามาเนาะ กิจการก็เช่นเดียวกันเริ่มตั้งดีขึ้น แน่นอนค่ะ อ่า ไม่พูดมากเจ็บคอเรื่องเดียวค่ะ คือเด่นมากๆคือเรื่องของการงาน และก็กิจการนะคะ มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะ เห็นไหม ทักพิเศษว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดการสมดุลนะ กับพี่น้องวัน เอ่อพฤหัสบดี แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำพันธสัญญาเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ก็ไม่น่ากลัวนะคะพี่น้องนะ ได้รับความยุติธรรมแน่นอนค่ะสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีจ้าดีจัง ต่อไปมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างนะคะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์สุขทุกวันทุกวันนี่เป็นแบบไหนดูกันค่ะ อ่าโชคดีในเรื่องของที่อยู่อาศัยกิจการการงานบริวารเกื้อหนุนมีโชคลาภเข้ามานะคะ ในวันพรุ่งนี้ขายของดีนะ อาจจะเสี่ยง ซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่พอได้กินขนมนะนะคะ แล้วก็ยังลุยนะ ลุยงานโปรเจกต์งานนะคะ มีพลัง นะ จริงๆด้วยนะคะ พี่น้องวันศุกร์ดีมากๆเลยนะคะ พี่น้องนะอ่าอย่างนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นไม่พูดมากเจ็บคอเช่นเดียวกันเพราะว่าดีแล้วนะคะ แล้วก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะสำหรับพี่น้องวัน ศุกร์แอนเอ็น <laughs> ดีมากเลยค่ะ พี่น้องวันศุกร์นั้นมีโชคมีลาภเข้ามาจริงๆนะคะอ่าหมายความว่า เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเจอทางออกทางสว่างนะคะมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของการงานโชคดีในเรื่องของการเงินโชคดีในเรื่องของบริวารคนรัก คือเดอะซันนะคะพี่น้องนะ จัดไปค่ะพี่น้องค่ะอ่ายินดีด้วยยินดีด้วยล่วงหน้านะคะพี่น้องวันศุกร์ค่ะค่ะต่อไปมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างนะจ๊ะ สำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนอืมน่าถูกหวยถูกหวยค่ะอ่าพี่น้องวันเสาร์ก็ เริ่มดีขึ้นเหมือนกันนะคะ ควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้แล้วนะแล้วเดินหน้าต่อไปนะคะอย่างดีเยี่ยมนะต่อไปนี้นะคะโดยความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่น้องวันเสาร์นะคะ ในเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไปพี่น้องวันเสาร์ดวงเปิดนะคะอย่างนี้นะกินดีอยู่ดีมีสุขขึ้นดีกว่าเดือนที่ผ่านๆมาแน่นอนนะคะอย่างนี้ก็หมายความว่าในวันพรุ่งนี้ โชคดีในเรื่องของอาหารการกินไม่รู้ใครถูกหวยแล้วพาพี่น้องวันเสาร์ไปเลี้ยงฉลอง <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องวันเสาร์ค่ะนะกินเบาๆหน่อยนะคะพี่น้องนะ <laughs> นี่นะคะแล้วก็ยังคงที่จะต้อง ระมัดระวังเรื่องอารมณ์นะคะ อย่าใช้พลังเยอะนะไม่งั้นแล้วบริวารจะหนีหมดนะคะพี่น้องวันเสาร์นะคะระวังเรื่องของเอ็นข้อกระดูกสุขภาพยังไม่ค่อยโอเคเช่นเดียวกันค่ะอย่าประมาทค่ะและก็มาดูว่าไพ่ยิปซีทักพิเศษเรื่องอะไรนะคะ ทักพิเศษว่าสำเร็จกิจค่ะด้วยจักรพรรดินะคะพี่น้องค่ะควบคุมได้หมดเลยนะคะอ่าและก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์เข้าข้างพี่น้องวันเสาร์เป็นอย่างดีเลยค่ะ ค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้เฮงๆค่ะ ต่อไปค่ะ อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือป้าหมอจะอวยพรนะคะ ให้กับพี่น้องของป้าหมอทุกแปดวันเกิดนะคะ กินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องนะ แล้วก็เฮงๆรวยๆทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ